สวัสดีจ้า บ่ได้พ้อแม่น้องเล่โดนบ่ได้เข้ามาโดนมื้อนี้ก็บ่ได้พ้อมาพ้อหน้ากันอีกคือเก่าแม่น้องเล่สิมีลิปมานำเสนอ อันนี้นะจ๊ะเนาะโอ้ยใส่ดีแม่นบ่น้องนุ่น
เจ้า
ปากบ่ลอกแม่นบ่
ปากบ่ลอก
สำหรับคนที่ปากคล้ำเนาะใช้สีจัดๆทาสีเข้มๆเนี่ยจะสวยนี่
สีเข้ม
เดี๋ยวแม่น้องเลจะมาทดลองให้ดูนะ เดี๋ยวเรามีนางแบบ อันนี้สีส้มเด้อสิบอกให้ เบิ่งแน่ส้มกับส้มจริงๆเด้ของเกาหลีนี่ งามขนาด แม่น้องเลก็ไม่ได้ทาดอกนุ่นมาทาให้เบิ่งกันนะ
สี
ลองเบิ่งกันนะ
สักครู่นะคะ
นี่ทาใส่ในนี่เลยซองในกระจกนี่เลยนี่
เนี่ย
โอ้โอ้ตกใจ
ตกใจ
เออจ้ะก็จะได้สีประมาณนี้แหละสีสวยสวยเบิ่งเนี่ยดูบะปากนางแบบเราอันนี้ สำหรับคนที่ไอปากคล้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นติ้นนะจ๊ะตีนอันบ่แม่นตีนของแม่น้องเล็กอะใส่อันนี้ใส่ดีว่าสันถอนเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
เออเขาก็ใช้
ถูกค่ะ
โทรีโมดี้เออใช้ดี นานๆทียังไม่เห็นช็อปมันลดราคาเลยเนาะโทรีโมดี้เนาะ ถ้าลดก็ไม่มีทางเข้าอ่ะ <laughs> อุ้ยพี่แกะได้บ่
ฮะ แกะโลด
เออแกะอันนี้แกะอันนี้มันคืออะไรนี่ดินสอเป็นบ่
ดินสอเขียนคิ้ว
จะรีวิวให้ดินสอเขียนคิ้วอันนี้น้องนุ่นบอกใช้ดี ระบบหมุนขึ้นเราก็ไม่ต้องไปตัดหัวมันหมุนขึ้นมาเออหมุนขึ้นนี่เป็นหัวตัดแบบนี้เนาะ
แม่น
หัวตัดแบบนี้เขาเฮ็ดแบบใจง่ำเขารีวิวนี่บอกหัวตัดแบบนี้เนาะ เออ
ตัดแบบนี้
เขียนง่ายว่าสันต่อสำหรับคนที่จะเขียนคิ้วตรงๆเนาะ เออ
นี้อีกข้างหนึ่งก็จะมีแปรงปัด
อีกครั้งนึงก็เป็นแปรงปัด
ประมาณนั้นหรือเปล่า
นี่
ใช่เลยค่ะ
เป็นแบบนี้เออ รีวิวกับแม่น้องเล่สไตล์ง่ายๆแบบแม่น้องเล่เลย อันนี้ก็นี่ ติ้นอย่าฟึ่งมาเด้ออย่าค้านกองก๊อกกองก่อยมาเด้อกองแม่สิล่มเด้อห้ามติงห้ามติงกองแม่สิล่มอันนี้ก็เป็นสีอุ้ยสีมะเหมี่ยวสีพี่มักเลยตัวนี้
ทานิดเดียวเขาบอก
มันไม่ใช่สีแดงเออ
มีสีชมพูสีส้มแล้วก็สีแดง
เอออันนี้ป้าสีงามงามมึงเนี่ยนะ
อ๋ออ่ะ
อู้นั่นกล่องล่มอีหลีเลย
นางเข้ากางเกงในอีกนะฮะ
เออ ไปแล้วจ้าอันนี้เนาะเอออย่าว่าถ้าใส่ตะของอันอย่างอื่นของโทโมนีก็ดีคือกันเนาะแม่น้องเล็กอะอันนี้ของน้องนุ่นว่าสันเถาะเอามารีวิว อยากได้อีก ข้ามอยากได้ลูกอมอีกฮิฮิมาไปละจ้าบ๊ายบาย